1วันในวลัยลักษณ์ผมทำอะไรบ้าง เช้าๆก่อนไปเรียนนะครับ ผมก็มากินอาหารที่ศูนย์อาหารช่อประดู่ หรืออีกชื่อก็คือ โรงมืด การที่ผมจะไปเรียนต้องอาศัยรถไฟฟ้าที่คอยอำนวยความสะดวกต่อนักศึกษาที่ไม่มีรถใช้ในการเดินทางครับ วันนี้ผมต้องมาเรียนที่อาคารเรียนรวม 6 หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ ST ซึ่งวันนี้ผมมีเรียนที่ห้อง ST 204 บรรยากาศในห้องวันนี้สนุกมากเลยครับ
มองคนใต้ปวดหัวเลย
วลีเด็ดวลีเด็ดวลีเด็ด
คนใต้ คนใต้รักใครรักจริง ไม่รักกูยิงรักจริงนะเอ่ย
เรียนเสร็จผมก็ขอติดรถเพื่อนเพื่อที่จะไปเรียนกีฬาต่อครับ บรรยากาศในรถก็
ข้างตรงนั้นไม่มีใคร
นี่ไก่ ฉันพร้อมฉันพร้อมจะไป
ฉันพร้อมจะไป นี่คือที่ฝนโปรยลง
คือที่ฝนโปรยลงมา
ขอบคุณครับ
เดินทางกันต่อครับ ไกลพอสมควรนะเนี่ย ถึงแล้วสนามกีฬากลางตุมปัง มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ เป็นสถานที่ที่มีสนามกีฬาของหลายกีฬาอยู่ในที่แห่งเดียว ทั้งบาสเกตบอล ฟุตบอล วอลเลย์บอล และอีกหลายกีฬาครับผม มีรุ่นพี่มารับไปหาอะไรกินครับ บรรยากาศดีมากๆ เดี๋ยวเราก็จะมีเรียนต่อกันที่อาคารสถาปัตยกรรม นี่ไงถึงแล้ว เรียนเสร็จแล้วก็ถึงเวลากลับครับ แม่อยู่ๆก็มาโผล่นี่นะครับ ร้านเต้าหู้เยาวราชหน้ามหาวิทยาลัย ก่อนเข้าหอผมก็ขอแวะซื้อของที่ท็อปหน่อยละกันนะครับ ถึงแล้วครับ หอพักของผม ลัคนานิเวศ 7 ขอตัวไปนอนก่อนนะครับ เป็นไงสนุกกันบ้างไหม ขอบคุณครับ